สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการบันทึกบัญชีครั้งที่เก้า เหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน การเงินแจ้งว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้น สาม เหตุการณ์ นะครับ เป็นรายการเกี่ยวกับอาหารกลางวันกับภาษีแน่ๆเลยนะครับ จ่ายอาหารกลางวันแล้ว มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาภาษีไปส่งสรรพากรในวันนั้นเลยนะครับ ส่งน่าจะส่งออนไลน์หรือมั้งนะครับเนาะถึงได้ส่งในวันนี้ได้ อ่ะทีนี้ ทำไงครับ Copy มา ไปที่โปรแกรมทำบัญชี ไปที่ชีตกรอกข้อมูลเท่านั้นนะครับ ที่กรอกข้อมูล คลิกวาง อย่าลืมเปลี่ยนวันที่ครับวันที่สามสิบพฤศจิกายน สามสิบพฤศจิกายนสำรองไฟล์ไหมถ้าอยากสำรองถ้าอยากสำรองไฟล์ก็เลือกไฟล์ บันทึกแฟ้มเป็น เอาไปไว้ในห้องไหนนะครับที่เราจัดเก็บไว้ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับ จากยี่สิบเจ็ดเป็นสามสิบ เพื่อให้รู้ว่าเราบันทึกบัญชีถึงวันที่สามสิบเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหกบันทึกเลย เราก็จะมีไฟล์สำรองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ ต่อไปเลือกครับบค รับเงินสดเข้ามาเป็นเงินสด ตัวนี้เป็นบจจ่ายภาษีเนาะ นะครับ ยอดเงิน เลือกหมวดหมู่เงินครับ นี่เป็นอาหารกลางวัน ตัวนี้เป็นภาษีหักณที่จ่าย จำได้ไหมครับภาษีเรารับไว้เป็นเงินสดเพราะฉะนั้นถ้าเรากรอกแค่รับตัวนี้ จะไปแสดงอยู่ที่ รายงานเงินคงเหลือประจำวันหรือทะเบียนคุมในช่องของเงินฝากธนาคารแต่แท้ที่จริงแล้วรับเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับยอดเงินสดครับในช่องปรับยอดเงินสดในบรรทัดนั้นๆเท่ากับรับก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าจ่ายออก ต้องเป็นจำนวนเต็มลบกดเครื่องหมายลบครับ คลิก ได้เลย แค่นี้เองในวันนี้นะครับ ส่งข้อมูลเลยนะครับ สังเกตนะครับ เราบันทึกบัญชีมาถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกา ก็คือสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะต้องปริ้น ต้องปริ้นพวกทะเบียนคุมรายได้ รายได้สถานศึกษานะครับ แล้วก็ทะเบียนคุมเงินงบประมาณต่างๆนะครับ เอามาจัดใส่รูปเล่มนะครับ รอ แนะนำนะครับ ถ้าใน กรอกข้อมูลต่าง มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นสามารถดูได้จากตัวอย่างบันทึกนะครับตัวอย่างชีตบันทึกนี้นะครับคลิกดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมประมวลผลนะครับ โอเคแล้วโอเค นะครับ โอเคมาดูที่รายงานวันครับ ครั้งที่เก้าตอนนี้อาหารกลางวันเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ แสนนะครับหนึ่งสามสี่สามสี่แปดครั้งที่เก้า อาหารกลางวันก็จะเหลือแค่แปดสี่สี่ห้าสอง นะครับแปดสี่สี่ห้าสองอย่าลืมครับถอนเงินออกจากเล่มเงินฝาก เป็นเงินอาหารกลางวัน จะต้องไปเอาเล่มอาหารกลางวันครับสมุดเงินฝาก ของอาหารกลางวัน นะครับมาดูด้วยนะครับว่าเหลือยอดเท่านี้ไหม เท่านี้ไหมถ้าตัวตามตัวเลขตัวนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกก็สันนิษฐานว่าหนึ่ง การเงินส่งยอดเราผิด สอง เราคีย์ตัวเลขผิดนะครับ ไปดู เนื่องจาก แล้วก็สั่งปริ้นนะครับอย่าลืมปริ้นหน้าที่หนึ่งกดปริ้นหน้าที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วกลับกระดาษ สั่งปริ้นหน้าที่สองเพื่อให้รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ในแต่ละครั้งนั้นอยู่ในหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ เนื่องจาก วันที่สามสิบสิ้นเดือนแล้วต้องปริ้นอะไรครับ นี่ไล่ปริ้นเลยไอ้พวกเขียวๆนะครับไล่ปริ้นไอ้พวกเขียวๆนะครับ เงินรายได้แผ่นดินเดือนพฤศจิกายน สั่งพิมพ์เลยนะครับกดพิมพ์เลยนะครับ เชื่อถือได้นะครับต่อไปนะครับ ต่อไป ที่ชีตคุมเงินรายได้ครับคุมเงินรายได้ อ่าเลือกเดือนก่อนเลยเดือนพฤศจิกายนมีกี่รหัสครับ รหัสแรก สองศูนย์ หนึ่งแล้วก็สั่ง พิมพ์เลยนะครับสั่งพิมพ์เลย มีไม่มีข้อมูลเขาบอกว่าให้ตสนเขตผมแนะนำว่าให้ ปริ้นตลอด ถึงไม่มีการเคลื่อนไหว เพื่อให้รู้ว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวจริงๆนะครับต่อไปรหัส สองศูนย์สอง แล้วก็สั่ง พิมพ์นะครับพิมพ์ เสร็จ ไปดูที่รวม หรือใครจะไม่ปริ้นก็ได้นะครับชีตนี้นะครับทีนี้ใครจะไม่ปริ้นก็แล้วแต่นะแล้วแต่ที่นะครับ อ่า เลือกเดือนพฤศจิกายน อ่าแล้วก็สั่งพิมพ์ออกมานะครับต่อไปไปดูที่ ทะเบียนคุมเงินนอก นะครับ เลือกเดือนพฤศจิกายนนะครับเลือกเดือนพฤศจิกานะเราเลือกไว้แล้วเนาะต่อไปไล่ปริ้นทุกรหัสเลย ไล่ปริ้นทุกรหัสเลยนะครับ จะปริ้นจากสามศูนย์หนึ่งก่อนหรือ ปริ้นจากสามหนึ่งหนึ่งก่อนแล้วแต่สะดวกนะครับ สั่งปริ้นมาสั่งปริ้นมานะเลือก แล้วก็เลือกรหัส P แล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ เลือกรหัสแล้วก็สั่ง พิมพ์ จนครบทุกรหัสนะครับ จนครบทุกประเภทเงินเลยนะครับจนทุกครบประเภทเงินเลย เสร็จทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณต่อไปไปพิมพ์อะไรครับไปที่ชีตต่อไปครับ งบเดือน งบเดือนเลือกเดือนครับ พฤศจิกายน อ่าบอกมีสองหน้าใช่ไหมครับ อ่าปริ้นตอนนี้มันแสดงอยู่หน้าที่สองสั่งปริ้นได้เลยนะครับต่อไปหน้าที่หนึ่ง เราก็จะแสดงข้อมูลหน้าที่เราก็สั่งปริ้นได้ เลย สังเกตเลขที่บคบจอะไรมันมันจะขึ้นให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไป ต่อไป งบหน้ารายจ่าย งบรายจ่ายนะครับให้ใช้กระดาษสีนะครับให้ใช้กระดาษสีนะครับใช้กระดาษสี แต่ผมใช้กระดาษสีใบหนึ่งชุดหนึ่งนะครับแล้วก็กระดาษขาวอันหนึ่งกระดาษขาวเอาเอามาเก็บไว้นะครับเก็บไว้ด้วย เลือกเดือนพฤศจิกายน แล้วก็สั่งปริ้นด้วยกระดาษสี นะครับมันมีมันมีหน้าเดียวเนาะมันมีหน้าเดียวแล้วก็ทำงานอยู่หน้าที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ สั่งปริ้นด้วยกระดาษสีต่อไปเอากระดาษขาวใส่ ปริ้นไว้อีกชุดหนึ่งต่างหากก็ได้นะครับ ต่อไปอันสุด อ่าอีกอันหนึ่งคุมยืมยอดเงินเลือกเดือนพฤศจิกายน ดูสิครับคู่ไหนบ้างครับที่มันมีการยืมกัน อ่าก็จะเป็นศูนย์สามมั้งนะครับ กับศูนย์สามศูนย์ห้าหรือเปล่านะครับที่เคยยืมกัน แล้วก็สั่งปริ้นออกมานะครับ เก็บไว้ ตามที่เราเคยปริ้นปกรายงานไปแล้ว ปกสำหรับเก็บงานไปแล้วนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายอันสุดท้าย คุมใบสำคัญ สังเกตยังบอกว่ายังมีแค่หนึ่ง หน้าเท่านั้นแต่หนึ่งหน้านี้มันเต็มพอดีมั้งมันเต็มพอดี นะครับมันเต็มพอดีก็ปริ้นได้เลยนะครับปริ้นเอามาเก็บไว้นะครับปริ้นเอามาเก็บไว้ นะครับมันจะไล่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีงบประมาณแต่ถ้าหน้าไหนมันยังไม่เต็มก็อย่าเพิ่งปริ้นก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ